สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูโปสเตอร์ของลิซ่ากันนะคะ ล่าสุดมีโปสเตอร์ของลิซ่าออกมาเป็นภาพการเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมของแบรนด์เซลีนนะคะ โดยโปสเตอร์นี้ถูกพบในประเทศจีน และโปสเตอร์นี้ก็ดูใหญ่มากๆด้วย โดยคนที่ถ่ายภาพนี้นะคะก็คือคุณเอดี้ และสำหรับกลิ่นน้ำหอมนี้นะคะ มีแฟนคลับของลิซ่าบอกประมาณว่ากลิ่นให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ทะเลนี้ประเทศฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว และถ้าใครอยากจะมีกลิ่นตัวหอมเหมือนลิซ่านะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนน้ำหอมของเซลีน ตัวนี้ที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ และล่าสุดนะคะก็มีแฟนคลับของจีซูเอาโปสเตอร์ของจีซูในซีรีส์เรื่อง Snowdrop นะคะ ไปแปะตามเสาส่องไฟตามทางในสหรัฐอเมริกา และครั้งนี้นะคะมาเป็นวิดีโออีกด้วยนะคะ เรียกว่าแฟนคลับคนนี้ชื่นชอบจีซูมากๆ และยินดีกับจีซูด้วยนะคะ ที่มีแฟนคลับรักและก็สนับสนุนแบบนี้นะคะ และตอนนี้ภาพที่ถูกปล่อยออกมาบอกเลยว่าสวยมากๆ และความคมชัดนะคะ ก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ